ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป ทดลองต้มน้ำจริงนะครับ เราจะต้มน้ำที่ 100 องศาโดยการจุดแก๊สอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ผมเปิดวาล์วแก๊สไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งหัวแก๊สใช้ได้แล้วดังคลิปที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าอุณหภูมิกด 1 ครั้ง แล้วก็เลือกอุณหภูมิที่เราต้องการโดยใช้ลูกศรเป็นตัวเลขนะครับ ถัดมาตัวเวลานะครับ ตัวเวลาจะสังเกตเห็นว่า 2 ตำแหน่งข้างหน้าเนี่ยจะเป็น 00 นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตั้งค่านะครับ ถ้าเราตั้งค่าเนี่ยเขาจะวนลูปทันทีนะครับ เขาจะทำงานสลับกันไปสลับกันมา แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้เขากำหนดค่าเพียงค่าเดียวเนี่ยให้เราตั้งเฉพาะตำแหน่งข้างหลังนี้นะครับ ข้างหน้าไม่ต้องไปตั้งนะครับ ให้เป็น 00 แล้วก็เป็น M เป็น S อะไรก็ได้นะครับ แต่ข้างหลังเนี่ยก็คือเวลาที่เรากำหนดเป็น S คือวินาทีนะครับ เราเลือกได้นะครับ เป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ ถ้าเป็นชั่วโมงก็เลือกไปที่ H นี่นะครับ ถ้าเป็นนาทีก็เลือกเป็นที่ M อันนี้ผมทำการทดลองผมจะเลือกมาที่ S นะครับ ผมจะ ใช้สักประมาณ 70 วินาทีนะครับ อาจจะนานไป 70 วินาที ผมขอแค่ 60 ดีกว่า เลือกเอาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองต้มที่ 100 องศาที่ 60 วินาทีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ เราเปิดสวิตช์แล้วนะครับ main switch เปิดการจุดเลยนะครับ โอเคไหมฮะ เราจุดแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 64 องศานะครับ อย่าลืมเปิดวาล์ว timer ด้วยนะครับ เปิดสวิตช์ timer นะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยไฟอะไรยังไม่ขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ถึงอุณหภูมิที่กำหนด ถ้าเขาถึงอุณหภูมิที่กำหนดปุ๊บตัวเลขตัวนี้จะขึ้นทันทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะผมปรับ speed นิดนึงเพื่อจะไม่ให้คลิปนี้เสียเวลานะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงนะครับ ตรงไฟ power นะครับ ที่รู้กันก็คือเราเปิดเครื่องนะครับ ไฟสีน้ำเงินแสดงว่าจุดไฟติดนะครับ เปลวไฟขึ้นปกติแบบนี้นะครับ ตอนนี้ถึง 100 องศาแล้วเขาดับแล้ว เมื่อสักครู่เห็นไฟสีขาวนะครับ ไฟสีขาวขึ้นก็แสดงว่า solenoid เขาเปิดอยู่นะครับ เห็นไหมฮะว่าตอนนี้ที่ 100 องศาที่เราตั้งค่าแล้ว อุณหภูมิถึงค่าที่กำหนด นะครับ ตัว timer จะทำการตั้งเวลานะครับ ตอนนี้ ถ้าเกิดเป็นนาทีนะครับเขาจะไม่ขึ้นแบบนี้เขาจะ 1 นาทีเขาจะขึ้น1นะครับ อันนี้เราปรับเป็นหน่วยวินาทีเขาเลยขึ้นเป็นหน่วยวินาทีนะครับ ถ้าเกิดเป็นนาทีเขาจะขึ้น 1 นาทีขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่าอุณหภูมิเนี่ยถ้าตกกว่า 100 องศาต่ำกว่า 100 องศาปุ๊บเขาจะ จุดอัตโนมัตินะฮะ แล้วเมื่อเกินปุ๊บเขาก็จะดับไปทันที นะครับ จะตัดต่ออัตโนมัติแบบนี้นะครับ นะฮะตอนนี้ 48 แล้วนะครับ 48 แล้ว 50 นะครับ เห็นไหมครับ ตอนเนี้ยอุณหภูมิเนี่ยเขาถึง 60โทษครับ เวลาเนี่ยตอนเนี้ยเราตั้งไว้ 60 สมมติเราตั้ง 60 นาทีนะครับ หรือว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย ไฟเตือน timer complete เนี่ยแสดงแล้วว่า กระบวนการของเราเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วที่อุณหภูมิ 100 องศาเนี่ยนะฮะ ครบแล้ว 1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิตกไปต่ำกว่า 100 แล้วเครื่องจะไม่ทำงาน เพราะว่าตอนนี้ระบบทุกอย่างตัดหมดแล้วนะครับ ตัดไปหมดแล้ว แล้วคราวนี้เราต้องทำยังไงนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราต้องทำการรีเซ็ตระบบนะครับ โดยการที่ บิดสวิตช์ main นะครับ กลับมาที่ off ก่อนนะครับ แล้วทำการเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เห็นไหมฮะเขาจะจุดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะฮะ นะครับ นี่นะครับเขาก็จะวน step ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะฮะอันนี้เป็นขั้นตอนการใช้งานจริงนะครับ เมื่อถึง 100 องศานะครับปุ๊บเนี่ยเขาจะทำการตั้งเวลาใหม่ทันที นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปในการทดสอบใช้งานจริงก็ จบ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยในการใช้งานก็โทรมาสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ